สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับช่องวัวบ้านๆเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็พาทุกท่านมาพบกับวัวฝูงเดิมนะคะ วัวของทางช่องเองนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกท่านมา ถ่ายพยาธิวัวนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนว่า เรามีวิธีการมีขั้นตอนยังไงนะคะ แล้วก็ใช้ยาอะไรนะคะ วันนี้เราจะทำการถ่ายพยาธิให้กับวัวลูกวัวนะคะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะว่ามีขั้นตอนแล้วก็มีอุปกรณ์มียาตัวไหนได้บ้างนะคะ ที่จะทำการ ถ่ายพยาธิให้กับวัวนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะ นะคะ วันนี้นะคะเราก็ จะมาทำการ ถ่ายพยาธิให้กับวัวนะคะ ให้กับลูกวัว วันนี้เอาลูกวัวก่อนนะคะ ทีเนี้ยมาดูว่าการถ่ายพยาธิให้กับลูกวัวเนี่ย ลูกวัวอายุเท่าไหร่ถึงจะกรอกถึงจะถ่ายพยาธิได้ ก็แจ้งท่านผู้ชมอย่างนี้นะคะ ลูกวัวที่คลอดได้มีอายุตั้งแต่ 21 วันขึ้นไปนะคะ เราต้องถ่ายพยาธิให้กับลูกวัวนะคะ เพื่อความสมบูรณ์ของลูกวัว แล้วก็ ความ สุขภาพของลูกวัวด้วยนะคะ ทีนี้ อุปกรณ์หรือว่ายา แล้วก็ สิ่งที่เราควรทำมีอะไรบ้าง นะคะค่ะ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะ ในส่วนของการถ่ายพยาธิให้กับวัวให้กับลูกวัวนะคะ เราจะใช้วิธีการกรอกนะคะ ซึ่งการถ่ายพยาธิเนี่ยมันก็จะมีหลายวิธีการนะคะท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นฉีด ไม่ว่าจะเป็นกรอก ไม่ว่าจะเป็นหยดหรือราดหลังนะคะ แต่ทีนี้ในส่วนของไอตัวยาที่เป็นหยดหลังหรือราดหลังเนี่ยมัน มีราคาค่อนข้างสูงนะคะ ที่คอกก็จะใช้ยาตัวนี้เป็นประจำเลยนะคะ ก็คือ อาเบนเทลตัวนี้นะคะอาเบนเทลตัวนี้เป็นสำหรับแบบกรอกปากนะคะกรอกปากให้กับวัวนะคะ ทีนี้มาดูส่วน อัตราส่วนที่เราจะใช้ในวัว ลูกวัวนะคะ ก็ ถ้าตามขนาดก็ ค่ะขนาด 30 ml ต่อน้ำหนัก 300 กิโลกรัม ทีเนี้ยวัวเล็กนะคะ ลูกวัวเนี่ย น้ำหนักก็จะอยู่ที่ประมาณ 20-30 กิโลประมาณนี้นะคะ อัตราส่วนที่ เราคำนวณออกมาก็ประมาณ5 ซีซีนะคะ ประมาณ 3 ถึง 5 ซีซีประมาณนี้นะคะ ถ้าน้ำหนักวัวตัวเล็กกว่านี้ แต่ถ้าโดยปกติก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 20 หน่อยๆนะคะ 20 กว่ากิโล 30 กว่าโล ถ้าตัวไหนสมบูรณ์นะคะ ทีนี้ก็ ประมาณ 5 ซีซีนะคะ เราก็ สิ่งที่เราจะใช้ก็มีสลิงนะคะท่านผู้ชมค่ะสลิงแล้วก็ยาแบบนี้นะคะ ยาอาเวนเนี่ยท่านผู้ชมหาได้เลยนะคะหาซื้อได้ตามร้านขายยาสัตว์ได้เลยนะคะ ร้านขายยาสัตว์ได้เลยนะคะ ทีนี้ก็ เดี๋ยวเราจะทำการ ดูดยานะคะ ในปริมาณ5 ซีซีนะคะท่านผู้ชมก็เขย่าก่อนนะคะเขย่าก่อน เพราะว่าตัวยามันเป็นตะกอนตกตะกอนข้างล่าง เราก็ใช้สลิงนะคะ ดูด ถ้าท่านผู้ชมมีวัวหลายตัวก็ใช้สลิงหลาย ๆ อันเลยนะคะ อย่าเอาหรือไม่ก็เทยาออกใส่ภาชนะอย่างอื่นก็ได้นะคะ ถ้าเรามีวัวหลายตัว อย่าเอา ไปกรอกเสร็จแล้วแล้วก็มาจุ่มในขวดยาไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเชื้อโรคมันติดนะคะ เดี๋ยวเชื้อโรคติดอย่างเงี้ยแล้วก็เนี่ยค่ะใส่สลิงแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการกรอกนะคะ ดูวิธีการกรอก ก็ใช้วิธีการล็อกวัวนะคะ ถ้าวัวตัวไหนมันเชื่องนะคะ ถ้าวัวเชื่องนะคะ ถ้าวัวเชื่องเราก็เนี่ยค่ะ เกาเกาคอนิดนึงนะคะ เกาเกาคอนิดนึงลูบคอนิดนึง ก็ใช้วิธีการล็อกแบบนี้นะคะ แล้วก็เทเข้าไปในกระพุ้งแก้มนะคะ เทเข้าไปในพุ้งแก้มแล้วก็ ฉีดสลิงแบบนี้เข้าไปเนี่ยค่ะ ก็เรียบร้อยนี่คือการกรอกยาวัวนะคะ เดี๋ยวเราไปตัวต่อไปเลยนะคะ ค่ะเนี่ยนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ เราก็จะกรอกนะคะสำหรับวัวที่ มีอายุตั้งแต่ 21 วันขึ้นไปนะคะ ลูกวัวเราก็จะไล่กรอกแบบนี้นะคะ ตัวไหนที่เชื่องก็กรอกง่ายหน่อยนะคะท่านผู้ชมแต่ตัวไหนที่ไม่เชื่องก็ต้องหลอกล่อนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ นิดนึงนิดนึงนะคะ แป๊บเดียวเอง โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะ เสร็จไปแล้ว 2 ตัวนะคะ เดี๋ยวก็ไล่กรอกไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าตัวไหนที่กรอกไม่ได้ก็คงต้องเป็นใช้บ่วงคล้องนะคะ ใช้บ่วงคล้องนะคะ นี่คือวิธีการดูแลรักษาวัวนะคะ ดูแลวัวนะคะท่านผู้ชม คือเพื่อที่จะ ทำให้วัวเรามีสุขภาพดี แล้วก็เลี้ยงง่ายโตไวนะคะ ถ้าท่านผู้ชมไม่ถ่ายพยาธิถามว่าเป็นไรไหมก็ไม่เป็นไรนะคะ ในตัวที่แข็งแรงก็ ไม่เป็นไร แต่ถ้า เกิดว่าตัวไหนที่ไม่แข็งแรงสุขภาพร่างกายเขาไม่ค่อยแข็งแรงหน่อยนะคะ ก็จะทำให้วัวเรามีภาวะแทรกซ้อน อย่างเช่น พวกพยาธิในเม็ดเลือดพยาธิผิวหนังนะคะ แล้ววัวเราก็จะซึมไม่ค่อยกินหญ้านะคะ กิน หรือบางทีกินเยอะเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนนะคะ นี่คือสาเหตุหลักๆ ที่เราต้องทำการถ่ายพยาธิให้กับวัวนะคะ ในส่วนของวัวตัวใหญ่นะคะวัวใหญ่นะคะ เราจะทำการ ถ่ายพยาธิปีละ2ครั้งนะคะ ปีละ2ครั้งก็คือ6เดือนครั้งหนึ่งแต่ถ้าวัวเล็กก็ประมาณ3ครั้งนะคะ ตัวเล็ก3ครั้งนะคะ เราก็จะทำการกรอกแบบนี้นะคะ ในส่วนของตัวเล็กนะคะ ก็ใช้วิธีการกรอกแบบนี้เลยนะคะ ง่ายๆ แต่ถ้า เป็นวัวตัวใหญ่นะคะ ที่คอกเราก็จะใช้ยา ประเภทฉีดนะคะ ก่อนหน้านี้ก็จะเคยมีใช้แบบประเภทราดหลัง แต่ว่าตัวยามันแพงมากนะคะท่านผู้ชมมันจะมีต้นทุนเยอะ ทีเนี้ยถ้าวัว เรามีไม่กี่ตัว 4-5 ตัวใช้แบบราดหลังง่ายกว่านะคะท่านผู้ชมนะคะ แต่ถ้าวัวเยอะแบบนี้นะคะ ใช้แบบราดหลังนี้หมดหลายพันนะคะ เพราะว่ายาที่เป็นแบบหยดหลังหรือราดหลังเนี่ย มันค่อนข้างแพงนะคะ ขวดหนึ่งเป็นพัน800 900ก็แล้วแต่ยี่ห้อนะคะ ทีนี้เราก็ใช้วิธีการในการถ่ายพยาธิให้กับวัวใหญ่นะคะ วัวใหญ่ในรูปแบบของการฉีดนะคะ โดยการฉีดเองนะคะ ฉีดเองก็ซื้อตัวยามาฉีดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ยาที่ ไอเวอร์เมกนะคะไอเวอร์เมกอย่างเงี้ยยาถ่ายพยาธิไม่ว่าจะเป็นพยาธิผิวหนังต่างๆ ก็ถ่ายได้นะคะ ซึ่งวัวตัวใหญ่เนี่ยไม่ใช่ว่าเราเห็นอ้วนท้วนสมบูรณ์ บางตัวเราไม่รู้ว่าเขามีพยาธิอะไรยังไงหรือเปล่านะคะ ซึ่งทุกตัวน่ะมีอยู่แล้วนะคะท่านผู้ชมพยาธินะคะ ดังนั้นก็ ถ้า ท่านผู้ชมพอที่จะดูแลเขาได้นะคะ ก็ควรที่จะถ่ายพยาธิไม่ปีละ2ครั้งก็ปีละครั้งก็ได้ค่ะ ก็เป็นการดูแลวัวของเรานะคะ เพื่อให้วัวเราสุขภาพ สมบูรณ์นะคะ เลี้ยงง่ายโตไวนะคะ ก็จะส่งผลให้ ถึงในเรื่องของการพัฒนาสายพันธุ์ด้วย โดยเฉพาะแม่พันธุ์ของเรานะคะ ต้องอุดมสมบูรณ์ ต้องสุขภาพดี การเป็นสัตว์เขาก็จะสมบูรณ์นะคะ แล้วก็รวมถึงเวลาเขาตั้งท้องนะคะ ลูกของเขาก็จะ แข็งแรงสมบูรณ์ไปด้วยนะคะ นี่คือ การ ดูแลวัวนะคะ ในส่วนของการดูแลรักษาการ ดูแลสุขภาพของวัวในส่วนของคอกเรานะคะ ก็ดูแลตั้งแต่ แรกเกิดมานะคะ แรกเกิดจนถึง คลอดออกมาแล้ว เราก็ดูแลในส่วนของการ สุขภาพการถ่ายพยาธินะคะ เราจะทำแบบนี้ทุกตัวนะคะ เราจะทำแบบนี้ทุกตัว ท่านผู้ชมก็ลองดูนะคะนำไปปรับประยุกต์ใช้ยาที่เราใช้กรอกเมื่อกี้นะคะอาเบนเทลนะคะอาเบนเทลก็ไม่แพงนะคะท่านผู้ชมกรอกวัวได้หลายตัวเลยนะคะกรอกวัวได้หลายตัววัวเล็กนะคะ ถ้าเป็นวัวเล็กเราใช้วิธีการกรอกแบบนี้นะคะ จะง่ายกว่านะคะ แต่ ถ้าท่านผู้ชมมี เขาเรียกว่ามีงบประมาณเนาะก็ใช้แบบหยดหลังลาดหลังก็ได้นะคะ มันก็จะมีทั้งแบบกินด้วยนะคะ แบบเป็นเม็ดนะคะ ก็ลองเลือกหาดูนะคะว่าท่านผู้ชม สามารถที่จะ จัดหาแบบไหนได้มาดูแลวัวของท่านนะคะ ในส่วนของคอกเราก็วัวเยอะนะคะ เราก็ต้องใช้แบบที่ประหยัดที่สุดนะคะ แต่ว่าก็ได้ผลดีนะคะ ไม่ใช่ว่า เราเลือกที่แบบ ไม่ค่อยดีแล้วมันก็จะเราเลือกแบบราคาถูกๆแล้วมันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็เราก็ดูแลวัวเราประมาณนี้นะคะ ก็สังเกตว่าวัวแต่ละตัวก็จะแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะคะ รวมถึงเขาเรียกว่าสุขภาพจิตวัวนะคะ ก็จะดีไปด้วยนะคะ ถ้าสุขภาพ ร่างกายของเขาดีนะคะก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็ได้กรอกไปแล้วนะคะ เดี๋ยว อีก 3 เดือนเราก็มากรอกอีกทีหนึ่งนะคะ ในส่วนของตัวยาอาเบนเทลตัวนี้นะคะท่านผู้ชมหาซื้อได้ตามร้านขายยาสัตว์เลยนะคะ ขวดละ 35 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวจะทิ้ง ตัวสลากหรือว่าตัว แบบของยาไว้ให้นะคะเผื่อท่านผู้ชมที่ จะนำไปใช้กับวัวนะคะ เพื่อเป็นการกรอก ถ่ายพยาธิให้กับวัวเล็กนะคะวัวลูกวัวนะคะ ก็สามารถไปหาซื้อได้เลยนะคะ ก็นำมาฝากท่านผู้ชม ในส่วนของการถ่ายพยาธิวัวนะคะ เพื่อเป็นการดูแลสุขภาพ ให้กับวัวเรานะคะ เพื่อป้องกันปัญหาที่มันจะเกิดตามมานะคะ ปัญหาที่มันจะเกิดตามมา เราป้องกันไว้ก่อนนะคะพยาธิตัวสำคัญเลยนะคะ โดยเฉพาะพยาธิในเม็ดเลือดเนี่ย ตัวฉกาจเลยพยาธิในเม็ดเลือดมาจากอะไรมาจากพวก เห็บนะคะ เห็บริ้นไรพวกเนี้ยนะคะ โดยเฉพาะเห็บเป็นตัวฉกาจเลย ในส่วนของ พาหะนำพยาธิเม็ดเลือดนะคะ ดังนั้นถ้าท่านผู้ชมป้องกันได้ก็ป้องกันก่อนนะคะ มันก็เป็นการป้องกันในระดับหนึ่งนะคะ มันไม่ได้ทั้งหมด 100% นะคะ ถ้าเราป้องกันไว้ก่อนก็ดีนะคะ ก็นำมาฝากท่านผู้ชมประมาณนี้นะคะ ในส่วนของการ ดูแลวัวนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแล้วก็เพื่อที่จะ แบ่งปันความรู้ให้กับผู้อื่นนะคะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ